นี่น่าจะเป็นปลาเห็ดโคน
โหอะไรอ่ะ
ทอดมันกุ้งไข่แดง
โหทอดมันกุ้งไข่แดง อันนี้อะไร
เอาไปเห็ดโคนทำไมเขาเขาจะไปเห็ด
นี่อะไรคะ
ปลาเห็ดโคน
โคน
โหแปลว่าแม่เลือกร้านอาหารถูก อันนี้อะไร กุ้ง
จานกระชอน
จุ้ง จุ้งกุ้ง จุ้ง อืม สีน่ารับประทานหรือแกงส้มใช่ไหมหรือแกงส้มอีกอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
ดูคนตักข้าวหล่อไหม มันหิวข้าวจนจะกินไม้จิ้มฟันอยู่แล้ว ครึ่งเดียว เน้นกลับ เติ้ลเอาข้าวแม่ครึ่งเดียว อันนี้ให้จ๋าไป เอาครึ่งหนึ่งครึ่งสองครึ่ง ช้อนเดียวลูก เน้นกลับ เออ เก่งมาก
แล้วอะไร
อันนี้มาจิ้มอะไรนี่
เอาน้ำจิ้มกุ้ง
อ๋อเหรอ
อันนี้อะไรนะ
เอ่อข้าวมันกุ้งไข่แดงครับ
ไข่ ยายก็จิ้มลงไปในไข่
อืมไม่เคยกินเลยเนี่ยตั้งแต่เกิดมา
อ่ะ
ตั้งแต่เกิดมา
เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
เพิ่งเกิดด้วย
ใครเคยทำวะในในอาหาร
คุณโน่นเลย
อ่ะ กินกินกิน
กินเลยกินไปเรื่อยๆ
อิ่มแล้วสั่งใหม่